ครับ
สวัสดีครับผมหนึ่งร้อยกิจมังครับ
ครับผมมีชกพิกัด
141ครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็พอดีเลยครับ
พอดีเลยน้ำหนักนี้ต้องทำมากี่โลครับ
ครับ ก็ทำมาจากค่ายครับปอนด์หนึ่ง
จากค่ายประมาณกี่โล
ครับ ก็5-6 โลครับ
5-6 โลตอนนี้141นี่ตึงหรือยัง
ก็ ลงได้ครับ
ลงได้แต่
ลงได้แต่ต้องขอเวลาอีกนิดนึง
ขอเวลาหน่อยเพราะว่าเพิ่งกลับมา
ครับ เพราะใช่ครับหยุดนานด้วย
ล่าสุดนี่ชกไว้กับใครจำได้ไหม
พี่ครับพี่ตันครับ
เป็นไงครับ
ก็เสมอครับ
ที่ไหนครับ
รังสิตครับ
วันนั้นชกร้อยเท่าไหร่ครับ
139ครับ
โอ้
139นะครับแล้วล่าสุดนี่ชกจำได้เดือนไหนจำได้ไหม
ประมาณ8 เดือนที่แล้วครับ
ประมาณ8 เดือนที่แล้ว หนักใจไหมหายไปนานขนาดนี้
ไม่หนักใจครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เราซ้อมดีซ้อมเต็มที่
ซ้อมดีนะซ้อมมาอยู่ที่ไหนบ้างครับไปนี้
ซ้อมอยู่จิตรเมืองนนท์ครับ
ผู้ปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้ครับ
เยอะครับเด็กในค่ายนนท์ชัยเฮลิเคนเขี้ยวพยัคฆ์พันพยัคฆ์ครับเยอะพี่เพชรมหาชนอย่างเงี้ย
อืม รวมๆแล้ว นี่หลักๆเลยรวมๆแล้วกี่วันเนี่ยซ้อมมาเต็มที่นะ
เยอะ ก็ เป็นเดือนนะเป็นเดือนครับแล้วก็ซ้อมมาเรื่อยจับเป้าให้เด็กบ้างเล่นอะไรบ้างครับ
อืม ครับ คือน้องๆเขาชกกันไป2-3 รอบแล้ว
ครับ
เราเพิ่งไฟต์เดียว
ใช่ครับ
คือชกมันหายากหรือว่ายังไงเนี่ย
มันก็เวทนี้มันก็ตัวต่อยเหลือน้อยแล้วครับครับแล้วก็
ครับ คือกระดูกอย่างเราเนี่ย ต้องน้อยอยู่แล้ว
บางคนเขาก็ไปวันแชมเปี้ยนชิพหมดแล้ว
ครับ
อ๋อ
ครับ
เออ
ก็
แล้วเป็นไงบ้างเฟอร์รารี่นี่เคยเจอมาก่อนไหม
ยังครับยัง
ดูรูปร่างสูงใหญ่
ครับก็ไล่เลี่ยแหละ
ไล่เลี่ยกัน
เข้ากัน
ความฟอร์มเขาเป็นไงบ้างฝีมือผลงานดูเขาเป็นไง
ก็ น้องเขาก็เก่งครับแข็งแรงครับ
อืม
ฝีมือดีครับ
ฝีมือดีหนักใจตรงไหนไหม
ไม่หนักใจครับ
ไม่หนักใจทรงนี้คล้ายๆเรา
ครับ
หรือว่าไงหรือว่าเรามีเพิ่มอะไรมา
ก็ต่อยตามเกมนะครับ
ต่อยตามเกม
ครับก็ออกอาวุธดูบนเวทีครับมันต้องแก้เกมบนเวทีครับ
ครับ อืม ค่อยว่ากันอีกที
ตอนซ้อมกับตอนต่อยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
แต่ซ้อมมาเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมวางเกมวางแผนไงดีต้นๆดูไปก่อนเหมือนเดิม
ครับดูไปก่อนครับ
วันนี้เขาลุ้นศอกเรามีไหม
ครับก็เลือกออกเอาครับ
เลือกออก
มีจังหวะก็ค่อยฟันครับ
แสดงว่ามาแน่นอน
วันนี้มีกองเชียร์นะวันนี้มีกองเชียร์นะ
วันนี้กองเชียร์ได้
ครับ
ไม่ใช่เรา
แต่ไม่ให้ออกอาวุธ
เออ เอา
<laughs> ค่อยสายตรงเอา
ครับ
นะครับผมเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
26ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ปล่อยประมาณกี่โลครับ
ไปปล่อยประมาณ70ครับ
70เราสูง 175นะครับเราเป็นมวยเข่าซ้ายหรือขวา
75 ไม่พอครับ
สูง175นะครับชกมวยมา200
โอ้
เกิน
3
อย่าไปเอาอย่า
จำไม่ได้แล้ว
ไปนับเลยครับ
เยอะเกิน
มัน
<laughs>
ล้นกว่านั้นอีก
ล้นอยู่
<laughs> ลดมาแล้ว
เอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับกาฬสินธุ์วันนี้
ครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทั่วประเทศเลยครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับ อืม
เข้ามาดูในเพจเยอะๆช่วยกัน
ครับ
อุดหนุนสนามครับ
ครับ
เพื่อจะไม่ให้มวยไทยสูญพันธุ์ครับ
ครับผม กลับมาในรอบ8
อ๋อ
เดือนให้หายคิดถึงเลย
ครับ
ไม่ผิดหวังนะ
ครับไม่ผิดหวัง
โอเคขอบคุณครับ
หันหลังหน่อยหันหลังหน่อย
สวัสดีครับผมเฟอร์ดี้เฟรครับ
ครับผมโชพิการ
141 ปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
จุดแปดครับ
จุดแปดสบายไหม
ก็สบายอยู่อะ
วันนี้ชก141ต้องทำกิโลครับ
ประมาณ4 โลกว่าๆก็ไม่มากไม่น้อยครับ
4 โลนี่เยอะไหม ใช้เวลากี่วันครับ4 โล
3 วันครับ
3 วันซ้อมมาทั้งหมดกี่วันไฟนี้
ก็พอที่แล้วต่อยก็พัก3-4 วันครับก็ซ้อมต่อเลยครับ
ซ้อมต่อเลยคู่ปล้ำคู่ซ้อมที่แฟร์เทคมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีตัวใหญ่พวกโคบาซูเปอร์บอลเต็งหนึ่งพวกเนี้ยครับ
หายห่วงเลยคู่ปล้ำคู่ซ้อมนะครับวันนี้ต้องเจอกับ
ครับ ครับ ที่หนึ่งล้านเล็กครับ
เป็นไงบ้างเจอเก๋าอย่างนี้
ก็ไม่กดดันนะเจอพี่แกครับ
ไม่กดดัน เราเป็นรองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เรามาสู้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีอาวุธศอกครับศอกกับเข่าครับ
ครับ
ครับ
คิดว่าวันนี้ ไหวไหม
ไหวครับต้องไหว
คือเราได้สูงแน่นอน
ครับ
คิดว่าวันนี้ถึงตัวแล้วสู้กำลังแขนได้
ครับ
เราได้เคลื่อนไหวแล้วด้วย
ครับ
มีผลไหมตรงนี้
น่าจะมีผลนะ
น่าจะมีผลนะ
ครับครับ
ในอดีตไม่เคยเจอ
ไม่เคยครับ
นะครับมีใครเคยเจอไหมในค่าย
ไม่มีนะน่าจะนานแล้วพวกเสมาเพชรนะครับ
ไม่มีนะ นานแล้ว ก็ไม่มีผลนะครับอ้าวเราอยู่ไหนแล้วครับ
ครับ อายุ24อ่ะ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
ปล่อยๆประมาณ
ประมาณ68 69
เราเป็นมวยเข่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
178อ่ะ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่นะครับไฟนี้ครับ
โอเคครับชกมวยนี่ถึง100ยัง
เกินแล้ว
เกินแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับ